สำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับขออภัยไม่ปิดลบสิต้องเรียกว่าปิดทรงตัวที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ นั้นปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดตัวในแดนบวกติดต่อกันเป็นวันที่หกแล้วนะครับในวันพุธและก็ปิดเหนือระดับ สามหมื่นเก้าพัน จุดเป็นครั้งแรกเลยในรอบ หก สัปดาห์โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนนั้นยังคงเชื่อมั่นว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้ ทางด้านของดัชนีดาวโจนส์ทำสถิติปิดในแดนบวกติดต่อกันยาวนานที่สุดเลยนะครับในปีนี้ขานรับกับความหวังของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดโดยล่าสุดแล้ว Fed Watch ทู ของทาง ซี บี Group นั้นบ่งชี้ว่านักทุนให้น้ำหนัก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ส่วนเจ้าหน้าที่เฟดนะครับที่ได้ออกมาแสดงความเห็นล่าสุดก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาครับยังคงมีมุมมองคล้ายกับที่เคยส่งสัญญาณไปแล้วก่อนหน้านี้โดยที่นางซูซานคอลลินประธานเฟดสาขาบอสตันได้กล่าวว่านโยบายการเงินของเฟดในปัจจุบันนั้นมีแนวโน้มที่จะช่วยให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงจนทำให้เงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่านก็แสดงว่าเป็นการคอมเมนต์ที่ยังทรงๆอยู่นะครับในตอนนี้มาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันต่อครับนักลงทุนครับมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับสไปค์ขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยถ้าเกิดว่ามองตามหลักเทคนิคก็ไม่มีอะไรมากไปแตะแนวรับแถวๆประมาณ เจ็ดสิบหกจุดแปด เจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาครับแต่ถ้าอ้างอิงตามที่สำนักข่าวมีการรายงานมาแล้วแล้วก็นะครับทางฝั่งของรอยเตอร์รายงานว่าราคาน้ำมันดิบนั้นที่มีการขยับปรับตัวสูงขึ้นก็เกิดจากการตัวเลขนะครับขออภัยเกิดจากการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบคงคลังของสหรัฐที่รายงานโดยกระทรวงสารสนเทศพลังงานนะครับปรับตัวลงครับทุกท่านเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ายังคงมีปริมาณความต้องการการใช้น้ำมันที่สูงอยู่ครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันนั้นปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปโดยถ้านักลงทุนสังเกตดูหน้ากราฟเราจะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยดีขึ้นมานะครับแท่งเทียนสีเขียวตรงนี้จะเป็นแท่งช่วงประมาณตอนสามทุ่มพอดีครับนักลงทุนครับก่อนหน้าที่ราคาน้ำมันดิบนั้นจะต้องเข้าสู่นะครับช่วง Summer Driving Season ช่วง Summer Driving Season เนี่ยเขามองกันว่ามันจะเป็นฤดูกาลนะครับที่มีความต้องการการใช้น้ำมันสูงมากๆเลยนะครับแสดงว่าถ้าเราคุยกันในเรื่องของ timing นะฮะช่วงจังหวะระยะเวลาฤดูกาลดังกล่าวเนี่ยกำลังจะเข้ามาถึงแล้วนะครับนักลงทุนครับแสดงว่าราคาน้ำมันหลังจากนี้ถ้าลงไปต่ำกว่านี้เนี่ยก็น่าจะมีปัจจัยสนับสนุนเพียงพอที่จะ rebound bounce กลับขึ้นมาได้บ้าง เอ่อมันหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตัวของราคาน้ำมันดิบนะฮะถ้าลงจากนี้นะครับตามโซนเขียวที่ผมได้มีการเตียไว้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนจะสามารถที่จะช้อนบายกลับขึ้นมาได้นะครับแบบระยะสั้นๆนะนักลงทุนครับพอจะตามกันทันไหมครับทุกท่านโอเคนะครับอันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะสำหรับใครก็ตามที่เทรดน้ำมันดิบส่วนราคาทองคำของเรานะครับนักลงทุนเมื่อวานนี้ต้องเรียกว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับมีบางจังหวะเนี่ยดีสลับกลับขึ้นไปด้านบนนะหลายๆคนถามว่ามันมีข่าวอะไรหรือเปล่าคุณครับทำไมราคาทองคำถึงได้ดีดกลับขึ้นไปด้านบนนึกว่าจะกลับไปเป็นหน้าบายแล้วจริงๆเนี่ยเป็นลักษณะของการขึ้นตามเทคนิคธรรมดาเองนะครับตอนที่ราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปเมื่อคืนนี้ผมก็มาดูแล้วว่าเอ๊ะดอลลาร์กับตัวยิวสิบปีเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอะไรที่แปลกๆหรือเปล่าผลปรากฏว่ายิวสิบปีนั้นยังคงอยู่ในทิศทางฝั่งขาขึ้นอยู่เลย Dollar Index นั้นก็ยังคงอยู่ในทิศทางฝั่งขาขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ขึ้นมากแต่ก็ไม่ได้ร่วงลงอย่างรุนแรงครับนั่นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าราคาทองคำนั้นยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะของเทคนิคแล้วมีหนำซ้ำครับการที่เขาขึ้นไปทดสอบที่บริเวณไฮเดิม สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งตัวเลข สองพันสามร้อยยี่สิบ ต้นๆนี่ถ้านักลงทุนจำได้เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับว่ามันเป็นตัวเลขที่มีความสำคัญอย่างมากเพราะเขาเรียกว่าอะไรครับจุดบังคับโครงสร้างเทรนฝั่งขาลงครับทุกท่านเพราะฉะนั้นการที่ขึ้นมาแตะแล้วไม่ผ่านแล้วมีการปรับตัวลงติดต่อกันสี่ชั่วโมงเนี่ยจนถึงตอนเช้านี้นะครับก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าขาบ่ายยังไม่สู้ การลงของราคาทองคำเนี่ยเสี่ยงมากนะ เสี่ยงที่จะลงต่อครับเพราะว่าถ้าหลุดจากบริเวณโลเดิมลงมาแล้วยิ่งไปกว่านั้นทองคำหน้าบายยังไม่ได้มีปัจจัยสนับสนุนอะไรเท่าไหร่เนี่ยการไหลกลับลงมาด้านล่างเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังลุ้นว่าทองจะลงถึง สองพันสามร้อย ไหมถ้านักทุนลองสังเกตดูนะครับจะมีโซนแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ลึกลงไปจนถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบ นั่นแปลว่าโซนนี้คือโซนที่มีโอกาสที่ทองคำจะสามารถลงไปได้โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีการลงทำโลใหม่ก่อนนะครับซึ่งไม่ได้ไกลกันมากเลยโลเดิมของราคาทองคำอยู่ที่ สองพันสามร้อยสาม ปัจจุบันนี้ราคาทองอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปด ห่างกันแค่ประมาณ ห้าร้อย กว่าจุดเท่านั้นเองครับนักลงทุนครับนี่คือการสรุปนะฮะข่าวในคืนที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวก่อนมีอีกข่าวหนึ่งครับที่จะต้องแจ้งกับนักลงทุนเมื่อวานนี้ มีผู้ว่าการแบงก์ชาติของญี่ปุ่น ก็คือผู้ว่าการนะครับนายอุเอดะออกมากล่าวนะครับนักลงทุนกับทางสภาญี่ปุ่นเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเงินเยนเนี่ยมันอ่อนค่ามากเกินไปจะส่งปัญหาส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจผมก็พร้อมที่จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวนโยบายซึ่งนั่นอาจจะรวมไปถึงการกลับไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้สกุลเงินเยนมันแข็งค่าแบบว่าระยะสั้นๆก็เป็นได้เหมือนกันนักลงทุนครับ เอาแสดงว่าที่เยนแข็งช่วงเช้านี้นี่เป็นคำพูดของท่านผู้ว่าไม่ใช่ครับท่านผู้ว่าเนี่ยพูดไปตั้งแต่วันอังคารแล้วนะครับแล้วตัวข่าวขออภัยพูดไปวันพุธพอพูดไปวันพุธปุ๊บเราจะสังเกตได้ว่าคู่ ยู เจ เนี่ยเงินเยนไม่ได้แข็งเลยนะครับ ยู เจ ก็เลยมีการฟื้นตัวตลอดทั้งวันเพียงแค่ผมต้องแจ้งกับนักทุนว่า ถ้าคู่ ยู เจ ได้มีโอกาสขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเมื่อไหร่ หลังจากนั้นพี่ๆขาบายเนี่ยต้องเฝ้าระวังนิดหนึ่งนะเพราะว่าโอกาสที่จะโดนทุบหรือว่าโดนเทขายเป็นลักษณะของการแทรกแซงตลาดมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆครับทุกท่าน ย้ำอีกครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบหกขึ้นไปอย่างบริเวณแถวนี้อาจจะยังมีความเสี่ยงแต่ก็ไม่ได้มากเท่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกขึ้นไปที่ว่าถ้าทะลุปุ๊บมีโอกาสจะโดนทุบได้สูงมากนักทุนตามกันทันไหมครับอันนี้เป็นข่าวที่ผมนำมาแจ้งเตือนกับนักทุนแล้วนะว่าทาง บี โอ เจ หรือว่าธนาคารกลางของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสนใจนะครับเริ่มให้ความสนใจกับสกุลเงินมากขึ้นแล้ว นี่คือการสรุปข่าวทั้งหมดครับสำหรับในช่วงของค่ำคืนที่ผ่านมาขอบพระคุณครับผม
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรด โดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า หกพัน ยู เอส ดอลลาร์ แล้วแจกให้กับนักทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับ โดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคม เริ่มตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจ และมีความสามารถมากเพียงพอ อย่าลืมนะครับ เข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ